แต่ถ้าเราไปใช้ตัวอื่นๆ ที่อยู่นอกเส้น ซี เอ็ม แอล มันจะมีสองส่วนนี้ประกอบร่างกันอยู่ในนี้ ดังนั้นการที่เรา require return เหมือนเรา require return ก้อนนี้เกินออกไปด้วย นั่นแหละค่ะ แปลว่าเราจะ over estimate ความเสี่ยง แล้วอาจจะทำให้เรา require return สูงเกินไปกว่าที่ควรจะได้รับ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะสื่อ ดังนั้นเราก็เลยจะไม่ใช้คุณคนนี้ แต่เราจะไปหาว่า เอ้า แล้วอย่างนั้นน่ะ เราจะแปลงอันเนี้ย สกัดออกมาแค่ systematic risk ยังไงดี เออ แล้วก็เข้าสูตรอ่ะตาม relationship ก็คือคุณ CAPM นี่แหละ อ่ะ ตรงนี้ตัวอย่าง เขาอาจจะให้มาอย่างนี้ก็ได้ risk free อันนี้คือ อี อาร์ พี เอ็ม ซึ่งตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ expected return on market ลบ risk free นะคะ ลบมาแล้วนะ ดูดีๆด้วย อาร์ พี คือ risk premium on market เพราะฉะนั้นหมายถึงเอา return on market มาลบ risk free แล้ว ก็เป็นก้อนนี้ ให้ดูดีๆว่าในโจทย์เขาให้ return on market หรือให้ market risk premium อันนี้เหมือนเป็น market risk premium คือลบแล้ว ถ้ามีคำว่า premium คือลบมาละ excess อะเหมือน excess return อืมแต่แค่ return เฉยๆ แปลว่ายังไม่ได้ลบ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือ เอส ดี ก็คือความเสี่ยงของทั้งตลาด ดังนั้นเขาอาจจะให้มาแบบนี้ แล้วบอกว่า เออ งั้น สมมุติว่า แล้วก็ให้มา ให้มาว่า H มี variance เอ่อ เอส ดี เท่ากับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ให้หา expected return based on ซี เอ็ม แอล equation เราก็ไปดึงเอา ซี เอ็ม แอล equation มา อ่ะ อย่างอันเนี้ยลองไปดึงมาจากสูตรเมื่อกี้ แล้วก็ลองเข้ามาใส่ คำนวณดูว่าได้ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ไหม อันนี้คือสิ่งที่เขาเฉลย ซึ่งอันนี้คือเป็นภาพที่เป็นณ equilibrium expected return นะคะ เราจะเห็นได้ว่า H เป็นหนึ่งในพอร์ตที่อยู่บนเส้น ซี เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นจะถูกต้อง เพราะ H เนี่ยก็จะมีแค่ systematic risk อันเนี้ยก็จะประกอบไปด้วย systematic risk เพราะฉะนั้น expected return ก็จะถูกต้อง แต่ถ้าลองเอา เอส ดี ของ G เข้าไปใส่ในเส้นสมการ ซี เอ็ม แอล เราจะได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อืม อ่ะ ที่เฉลย แต่ลองไปใส่ดูว่าจะถูกไหม ถ้าเราใส่เข้า ซี เอ็ม แอล อะค่ะ expected return ของ G อะจะเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดูตามกราฟ อันนี้คือ equilibrium แล้ว มันจะต้องเป็น สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อืม อย่างนี้ ชึบ เนี่ย ถ้าเราดูตาม ซี เอ็ม แอล ก็คือต้องอยู่บนนี้ มันจะเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของจริงอ่ะ มันจะเป็น สิบสี่จุดแปด เพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่เขาบอกว่าถ้าเราใช้ ซี เอ็ม แอล อ่ะ มันจะ over estimate return เพราะเราอ่ะ ยัดความเสี่ยงสองส่วนเข้าไป แต่ของจริงอ่ะ มันควรจะเป็นแค่นี้เอง มันควรที่จะเท่ากับ H ซึ่งเกิดเหตุการณ์นี้ได้ไหม เกิดได้ เพราะว่าเป็นไปได้ที่ H กับ G จะมี return เท่ากัน อ่า ก็เพราะเรื่องของ systematic risk อาจจะเท่ากันก็ได้ เนี่ยเขาบอก G เนี่ยคือ inefficient ซึ่งได้ expected return แค่ สิบแปด เท่านั้น อืม การ apply ซี เอ็ม แอล on G มันก็จะ overestimate เป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ อืม ชึบ กำลังคิด เอ๊ะ อ่ะ ไม่มีอะไร กำลังคิดว่า เอ๊ะ เขาจะถามอะไรได้จากตรงนี้ ก็เนี่ย อาจจะถามประมาณนี้แหละค่ะ คือถ้าดูจากกราฟ อันนี้คือ ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยคือ equilibrium condition แปลว่าที่ที่มันอยู่ตอนเนี้ยถูกต้องแล้วตาม ตามที่ควรจะเป็น แต่พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่า อ้าว เลขมันไม่ตรงกัน expected return ของ G ควรจะเป็น สิบสี่จุดแปด แต่ใส่เข้าไปเป็น สิบเก้า แสดงว่า ซี เอ็ม แอล เนี่ยแหละที่ estimate ผิด โอเค ทีนี้ก็คือเราจะไปหาละว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราอยากได้แค่ systematic risk อะเราจะมีวิธีการในการดึงสกัดมันออกมายังไง อันนี้พี่แบบข้ามไปเลยนะ มันคือการ derive สูตร CAPM อ่ะ ตรงนี้อาจจะลองไปอ่านดูก็ได้ว่าอะไรยังไง อืม แต่พี่สรุปให้เลย อ๋อ มาแล้ว CAPM มามาตอนไหน อ่ะ สรุปให้เลยว่า คุณ CAPM อ่ะ คือเขาก็เชื่อตามที่เห็นแหละ ไม่ใช่ เขาเชื่อตาม mean variance แหละว่า โอเค เราจะต้องอย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้นะ อ่า ลงทุนใน market port ทั้งพอร์ต แต่ถ้าเราจะลงทุนแค่หุ้นตัวเดียวอะ systematic risk อะ มันควรที่จะเหมือนตาม definition ของ systematic risk คือ ก็ทั้งเนี่ย มี option ให้เลือก ถ้าคุณเลือกทั้งตลาด คุณก็จะแบบมีความเสี่ยงแบบ systematic risk แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนในหุ้นแค่ตัวเดียว เราก็เลยจะดูว่า อ่ะ งั้น ถ้าลงทุนเวลาที่ทั้งตลาดมัน move อะแล้ว return ของหุ้นเราอะมัน move เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยแหละคือตัวที่เป็น systematic risk อืมเหมือนดูว่าเวลา ก็ถ้าถือทั้งตลาดมัน move แบบนี้มันเสี่ยงเท่านี้ แต่เราเล่นไปถือแค่ตัวนั้นตัวเดียว เออเราจะ movement เป็นยังไงต่อทั้งตลาด อันนี้คือตัวแทนของ systematic risk แล้วเราก็เรียกตัวเนี้ยว่า beta นั้น beta นี่เลยค่ะ เวลาตลาด move หุ้นเรา move ยังไง เหมือน beta จากโคจากการ run regression เลย เพราะฉะนั้นสูตร beta มันก็เลยจะวัดจาก covariance ระหว่าง return ของหุ้นกับ return on market หาร variance ของ market แบบนี้ อืม อันเนี้ยคือ systematic risk เพราะฉะนั้น expected return ณ equilibrium ก็ควรที่จะมาจาก risk free บวกกับส่วนชดเชยความเสี่ยง ถ้าฉันเอาเงินไปลงทุนใน risky asset อืม อันนี้แล้วก็คูณกับความเสี่ยงเข้าไปตามที่เราได้รับจากการลงทุนในหุ้นนี้ เนี่ยแหละคือสมการ CAPM แบบนี้ ก็คือตรงนี้ ชึบ อืม แล้วให้ดูว่า beta ก็คือเมื่อกี้นะคะ beta มันก็คือตรงนี้ เผื่อบางทีเขาให้ บางทีเขาไม่ได้ให้ beta มาตรงๆ อ่ะ risk free อ่ะอาจจะให้มาตรงๆ หรืออาจจะบอกว่าเป็น government yield yield on government security ประมาณนี้ return on market ก็อาจจะบอกมาตรงๆ แหละว่าเป็น stock return return on market อะไรแบบนี้ หรืออาจจะให้มาเป็น market risk premium ถ้าบอกว่า market risk premium แสดงว่าก้อนนี้แล้ว แต่ถ้าบอกว่า return on market แสดงว่าแค่ไส้ใน อ่ะ ดึงให้ดี ทีนี้เขาอาจจะไม่ได้บอกหุ้น เขาอาจจะไม่ได้บอก beta แต่เขาอาจจะบอกมาเป็น variance ของ market อาจจะให้ เอส ดี ของหุ้นเรา เอส ดี ของ market พอเขาจะถาม เขาอยากจะเช็คด้วยว่าเราเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่าว่าความเสี่ยงอ่า beta คืออะไรหรืออะไรอย่างนี้ ก็อาจจะให้ เอส ดี ของหุ้นเรา เอส ดี market แล้วก็อาจจะให้ตัว covariance หรืออาจจะให้ตัว correlation ระหว่างหุ้นเรากับหุ้น market มา อืม แล้วก็ถามว่านะตาม CAPM มันควรที่จะเป็นยังไงอ่าก็เข้าสูตรนี้เลย อันนี้คือสูตรของคุณ CAPM ตัวนี้ เนี่ยแหละ เข้ามา งั้นเราก็จะได้แล้วว่า return ที่ควรจะเป็นณ equilibrium อะค่ะ มันควรที่จะเท่ากับ risk free ก็คือเป็นส่วนที่ชดเชย เวลาที่เราเสียไปจากการที่เราแบบ delay consumption นั่นแหละ แล้วก็บวกกับ อันนี้แบบจัดจัดรูปตาม linear เลยนะ คือ return มี relationship กับ systematic risk ก็คือ beta เพราะ beta เหมือนเป็นตัวแปร x อันนี้เป็นตัวแปร y เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ slope ซึ่งก็คือ market risk premium เป็นตัว risk premium ที่เราต้องได้ชดเชยต่อหนึ่ง unit ของความเสี่ยง คูณ beta เข้าไป ทั้งก้อน ก็เลยจะเป็น risk premium ของหุ้น I แต่ถ้าพูดแค่นี้คือเป็นของทั้งตลาด aggregate มา อืมเนี่ย compensate for systematic risk งั้นตัว beta มันก็เลยเป็นตัวที่บอก relationship ระหว่าง return ของหุ้นเราเมื่อเทียบกับทั้งตลาด นั่นแหละว่ามันจะเป็นยังไง ก็เหมือนตามหลักการแล้วว่า ต่อให้เราลงทุนหุ้นทุกตัวใน market เวลาที่มีอะไรบูมลงมาที่เป็น macro factor หุ้นทุกตัวมันก็ได้รับผลกระทบ แต่จะได้รับน้อยจะได้รับมาก นั่นแหละ ก็คือตัว beta ก็ดูว่าเวลาทั้งตลาดเหวี่ยงแล้วหุ้นเรามันเหวี่ยงยังไง ประมาณนี้ อันนี้คือไอเดียของคุณ CAPM แล้วก็แต่ละอันที่เขาน่าจะแบบให้เราดู implication ถามนู่นนี่นั่น ประมาณนี้ ชึบ มา อ่ะ ทีนี้แปล beta นิดนึง อ่ะ เพราะว่าอ๋อเพราะว่าตอนเนี้ยเราสมมตินะตาม assumption นะคะ คือทุกคนน่ะจะอยู่ใน market เดียวกัน ดังนั้น expected return on market ลบ risk free หรือ risk premium เนี่ย ก็จะต้องเท่ากัน เพราะมันต่อหนึ่ง unit ของความเสี่ยง risk free นี้ก็เท่ากัน ดังนั้น expected return ของหุ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ เออหรือมันจะไม่เท่ากันอ่ะ จะขึ้นอยู่กับ beta เลย ดังนั้นเราเลยจะไปแปล beta เป็นสิ่งสำคัญ อืม เห็นไหม แปลว่า return มันจะ move ได้จากตัว beta ถ้าดูจากสมการ ถ้า holding other thing constant ไปงั้นปกติมันคือดูว่าตลาดเปลี่ยนแล้ว return ของหุ้นเราเปลี่ยนกี่เปอร์เซ็นต์ เราเลยจะใช้ beta ของ market เป็นตัวเทียบ ดังนั้น beta market มันก็ควรจะเป็นทั้งตลาด มันก็คือ ตลาดเทียบกับตลาดอะค่ะ มันก็ต้องเป็นหนึ่งอืม แบบนี้ Market Port ก็จะต้องมี beta เป็นหนึ่ง แต่ว่าให้ดูตรงนี้นิดนึงละกันว่า เวลาเราจะหา Portfolio Beta ค่ะ Market Port อะ Market Port Beta เออ ใช่ มันก็คือเอา beta ของหุ้นแต่ละตัวมา weight ด้วยสัดส่วนที่เป็น Market Value Weight ก็จะได้ Beta on Market เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา beta ของ Portfolio เราก็ไปดูว่าเราลงทุนในหุ้นอะไรบ้าง ไปหา beta มา แล้วก็ดูว่าเราลงทุนในหุ้นแต่ละตัวเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ตัวนี้เพราะฉะนั้น beta เท่ากับหนึ่งก็ถ้าหุ้นเรา beta เท่ากับหนึ่งแปลว่าเรา move เท่ากับ market เลย ตามหลักคุณ CAPM เราจะต้องได้ expected return เท่ากับ return on market ถ้า beta มากกว่าหนึ่งก็แปลว่า ตรงนี้อีกรอบ เวลาที่ market เปลี่ยนหนึ่ง unit แล้ว return หุ้นเราเปลี่ยนเท่ากับกี่ unit อันนี้คือ beta แบบนี้ เพราะฉะนั้นชึบถ้า beta มากกว่าหนึ่งก็แปลว่าเสี่ยงสูง คือทั้งตลาดขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราขึ้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือ high risk ดังนั้นตามหลัก expected return ควรจะมากกว่า expected return on market แล้วก็ตรงนี้เทียบเป็นศูนย์ คือถ้า beta เป็นบวกแสดงว่าไปทางเดียวกับ market ถ้าติดลบก็คือตรงกันข้าม ถ้าศูนย์แปลว่าไม่มี systematic risk นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องได้ return เท่ากับ risk free อ่ะถ้าดูตามสมการก็ได้ ก้อนหลังมันก็จะหายไป ก็จะตรงนี้ beta ติดลบได้ไหม ติดลบได้ แต่ว่าเราไม่ค่อยเจออยู่ละ เพราะว่ามัน beta ของทั้งตลาดมันก็คือหุ้นตัวนั้นด้วย เพราะฉะนั้นมันน้อยมากที่จะเจอว่าแบบมันจะไปในทางตรงข้ามกับ Market อืม ตัวนี้มีอะไรไหม อืม อันนี้คือสมการของคุณ CAPM แล้วถ้าดูเป็นแบบ ถ้าดูตามเนี้ย มันก็คือสมการเส้นตรง อันนี้เป็นตัวแปร x อันนี้เป็นตัวแปร y ซึ่งเราจะเห็นว่า beta มันคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราไปวาดออกมาเป็นกราฟ เราจะได้กราฟ คุณ CAPM เนี่ย กราฟเราจะเรียกว่า security market line intercept ก็คือตัว risk free แล้ว slope เนี่ยก็คือตัว expected return on market ลบ risk free ก็คือตรงนี้ที่เป็นตัวใหญ่อ่ะแบบนี้ ปกติถ้าวาดเราก็จะวาด beta ของ market แบบนี้ แล้วก็คืออันนี้ beta เท่านี้ลากขึ้นมาเจอเส้น เอส เอ็ม แอล ลากไปแปะ อันนี้คือ equilibrium return งั้นถ้า beta เราน้อยกว่าหนึ่งอ่ะสมมติอยู่ตรงนี้ ลากขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็แปะตรงนี้ เราก็จะได้ expected return สำหรับหุ้นตัวนี้ที่มี beta เท่านี้ อันนี้คือ equilibrium condition หมายความว่าถ้าหุ้นเราอะ expected return อะมันเท่ากับเนี่ยมัน lie on เส้น เอส เอ็ม แอล อะค่ะ แสดงว่าอยู่ที่ equilibrium ละ แบบนี้อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราหา expected return มาแล้ว ปรากฏว่า beta เราเท่านี้ ตาม CAPM ควรได้เท่านี้อ่ะควรได้เท่านี้ แต่หุ้นเราอะ expected return มันแปะอยู่ตรงนี้ ก็คือแปลว่ามันได้สูงกว่าความเสี่ยง อืมแปลว่าได้ expected return สูงกว่าที่ควรจะได้รับ แปลว่าไม่ได้อยู่ที่ equilibrium ถ้าอยู่ที่ equilibrium คือควรจอดอยู่ตรงนี้อ่าต่อมาถ้าสมมุติ beta เท่านี้ ควรจะได้เท่านี้เออควรได้เท่านี้นะ แต่ return expected return ได้เท่านี้ ก็เหมือนกัน ก็แปลว่า เนี่ย หุ้น A กับหุ้น B ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ equilibrium อืมอันนี้บางทีเขาจะใช้คำว่า เอส เอ็ม แอล equation ก็ได้นะคะ คือถ้าเขาใช้คำว่า เอส เอ็ม แอล equation อ่ะ จะแสดงว่าเป็นตามสูตรตามสมการของคุณ CAPM ซี เอ็ม แอล equation ก็คือ ซี เอ็ม แอล ข้างบนเมื่อกี้เหมือนแบบใน quiz อดีต ไม่รู้ปัจจุบันด้วยไหม quiz อดีตอ่ะเขาถามประมาณนี้ว่าทำไมไม่ใช้ ซี เอ็ม แอล equation ระหว่าง ซี เอ็ม แอล กับ เอส เอ็ม แอล เราควรจะใช้อะไร อันนี้ก็อธิบายไป เนี่ย มาชนกันละ เทียบกัน อันนี้คือ equilibrium condition แล้ว จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น equilibrium condition อะ security ทุกตัวจะ lie on เอส เอ็ม แอล อืมแต่ถ้าเป็น ซี เอ็ม แอล จะมีแค่ efficient asset ซึ่งก็คือที่มันเป็นผสมระหว่าง M กับ risk free เท่านั้นที่ lie on ซี เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นตัวอื่นๆ ต่อให้ equilibrium ก็ไม่ได้ lie on เอส เอ็ม แอล ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราเชื่อตามสมการ ซี เอ็ม แอล อ่ะ มันจะมีการ over under estimate ได้ประมาณนี้ over แหละ จริงๆ มันต้อง over คือมันไม่ได้อยู่บนเส้น ซี เอ็ม แอล ก็เหมือนกับเราไม่สามารถใช้สมการของ ซี เอ็ม แอล ในการหา expected return ได้ เพราะมันไม่ถูกต้องอ่ะเมื่อกี้ที่บอกไว้ว่า expected เอ่อเวลาถ้า expected return มันเท่ากับ เอส เอ็ม แอล หรือมัน lie on เอส เอ็ม แอล อันนั้นคือ equilibrium แต่ถ้าไม่ได้อยู่ที่ equilibrium อ่ะ มันจะต้องมีการ adjust แล้วมันจะ adjust ยังไง เหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยนะว่า expected return นะคะเราจะหาจากตรงนี้ อ่ะแปลว่าเขาจะให้ราคามา เขาอาจจะบอกว่าราคาวันนี้คือหนึ่งร้อย dividend เท่านี้ price เท่านี้นะในอีกหนึ่งปีข้างหน้า แล้วก็ให้ beta ให้ risk free มา แล้วอาจจะถามก็ได้ เออ อันนี้น่าจะเป็น quiz ถ้าจะถาม อาจจะถามว่า หุ้น A กับหุ้น B เนี้ย อยู่ที่ equilibrium ไหม ถ้าไม่อยู่จะมี adjust ยังไงบ้าง เราก็เข้าสูตรนี้ป่ะ เราจะได้ expected return ออกมา แล้วก็เอาไปเทียบกับ return ตาม CAPM ถ้าไม่เท่ากันแสดงว่าไม่ได้อยู่ที่ equilibrium ซึ่งอย่าง A อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใส่เข้าไปละ ปรากฏว่า เนี่ยสังเกต expected return A อ่ะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าตาม CAPM มันควรจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งแสดงว่า expected return ของ A อ่ะมันน้อยกว่า return ตาม CAPM ที่ใช้อย่างนี้แล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้หมายถึง A อ่ะมัน overprice อ่ะให้เขียนอันนี้ keyword adjustment คือคือไม่ได้อยู่ที่ equilibrium แล้วมัน overprice keyword แปลว่า overprice คือแพง ถ้าแพงทุกคนจะขายอ่าพอขายปุ๊บ ราคาก็จะต้องลดลง เมื่อราคาลดลง expected return ก็จะเพิ่มขึ้น ของถูก return ก็จะสูงขึ้น ก็เขียนเท่านี้ว่ามันก็จะเพิ่มขึ้น until on S M L no excess supply และก็จบคือ equilibrium แล้วอืมเพราะ equilibrium condition คือ no excess demand หรือ supply ส่วน B ลากขึ้นไปตาม CAPM ควรจะเป็น หกจุดสอง แต่ตาม expected return เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่า expected return ของ B มากกว่าตาม CAPM เพราะฉะนั้นแปลว่าหุ้น B underprice หรือก็คือมันถูก ดังนั้นเราควรที่จะซื้อ อ่า ถ้าถูกก็ต้องซื้อ ถ้าซื้อ อีกอันหนึ่งเพิ่มหน่อย price มันมันก็จะทำให้ price เพิ่มขึ้น พอ price เพิ่มขึ้นปุ๊บ expected return ก็จะ drop ตรงกันข้ามอะค่ะ expected return จะ drop until on S M L ก็จะ no excess demand แล้วก็จบก็คือ ดังนั้นก็คือ on equilibrium อืมประมาณนี้ เย่ตัวนี้อืม เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะตรงนี้มีตรงไหน งงไหม
เอ่อเดี๋ยวผมลองไปอ่านอีกทีหนึ่งก่อนครับแล้วถ้าเกิดงงอะไรเดี๋ยวจะมาถามอีกทีหนึ่งครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับผม โอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อผมส่ง
ค่ะ
topic ที่อาจารย์จะสอบให้นะครับผมเขียนไว้
โอเคได้ อันนี้คือสอบเลยใช่ไหม
อ่าเป็น quiz ครับ
หรือเป็น quiz อ๋อโอเค
เอ่อมีแค่สองข้อครับที่อาจารย์พูดนะครับ
ได้ อืม
ก็ยิ่งดีเลยครับเพราะว่าเราจะได้เรียนแบบ ให้รู้ถ่องแท้ไปเลย
อืม <laughs> ได้ค่ะได้
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้ ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวฝากส่งสไลด์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะอืม ได้ L บทหก ด้วยใช่ไหม
เอ่อก็ได้ครับ
เพราะพี่ส่งห้าไปละ
โอเคเอาบทหกด้วยก็ได้
ได้ปะไปยังไปยัง โอเคค่ะ
อ่าส่งห้าไปแล้วครับ
โอเค ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ